สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ต่อต้นก็พามาชมทุเรียนที่สวนต่อต้นนะครับว่า อาตอนนี้ได้ขึ้นลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นลูกออกหนามแล้วนะฮะนี่ฮะก็จะติด เป็นพวงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะถ่ายให้พี่ๆได้รับชมยามเย็นนะครับเพิ่งกลับจากงานนะครับ ก็ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับว่าทุเรียนในช่วงระยะขึ้นลูกนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ช่วงนี้ตอนต้นจะให้น้ำอยู่ประมาณที่ ยี่สิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้ทำการฉีดพ่นยาไป นี่นะฮะพ่นไปเมื่อวานนะครับ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเริ่มเบ่งเริ่มพองนะครับอันนี้ชุดรุ่น รุ่นรองจากลูกใหญ่ลงมานะครับชุดนี้ระยะไข่ไก่นะครับผลระยะไข่ไก่นะครับ นี่นะฮะก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ว่าทุเรียนของต่อต้นนั้นก็ เริ่มที่จะขึ้นลูกดีนะครับและติดลูกดีนะฮะเดี๋ยวต่อต้นจะมาอัปเดตพี่ให้พี่ๆได้รับชมนะฮะทุกระยะนะครับว่า วิธีการทำแล้วติดดีแบบไหนนะฮะแล้วก็ ช่วงขึ้นลูกนั้นต้องทำยังไงใช้อะไรพ่นบ้างนะครับวันนี้ก็ จะถ่ายคลิปยาวๆให้ก็ไม่ทันแล้วนะฮะเพราะมันใกล้จะมืดแล้วนะครับเลยก็มีเวลานิดน้อยฮะก็เลยถ่ายให้พี่ได้รับชมนะฮะ นี่นะระยะขึ้นลูกนะครับก็ช่วงนี้ลมแรงครับก็ลมเอาใบไปกินซะซีกหนึ่งแล้วนะครับ ชุดนี้ก็มีลูกกลมมีลูกใหญ่มีลูกเล็กมีก็รวมมิตรกันอยู่ในต้นเดียวนะครับหลายรุ่นฮะ นี่นะครับพี่ ชุดนี้กำลังจะพองครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็คือรอดนะฮะถ้าเกิดใบเราไม่รัดใบอ่อนนะฮะ เนี่ยนะก็ถือว่าขึ้นลูกพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ฝากพี่ๆรับชมกดไลค์กดแชร์ให้กับตอต้นด้วยนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กับตอต้นนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็ออกหนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนมากจะเป็นรุ่นชุดขึ้นลูกออกหนามนะฮะที่ว่าติดดีเนี่ยนะฮะเป็นรุ่นเดียวนะครับ มันก็เลยกลายเป็นการจัดการบริหารง่ายนะฮะ เพราะว่าทุเรียนเรานั้น ติดรุ่นเดียวซะส่วนมากนะครับน้อยต้นครับที่มีสองรุ่นนะฮะ เนี่ยนะฮะก็จะติดลูกออกหนามประมาณนี้นะฮะอันนี้เรียกว่าขึ้นลูกแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็ลูกใหญ่แล้วนะครับฝากรับชมด้วยนะครับ